มีอาการเบาหวานน้ำตาลเกินควรจะกินตัวไหนดีครับเบาหวานเนี่ยมันเกิดจากตับอ่อนมีปัญหาจริงไหมทำให้น้ำตาลเนี่ยมันเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะดูแลให้ถึงแก่นให้ถึงจุดที่เป็นสาเหตุของปัญหานะครับผมแนะนำครับเป็นโหย่งหมิงก่อนครับเราต้องเริ่มเรื่องด้วยโหย่งหมิงก่อนเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าเป็นโหย่งเหิงเนี่ยโหย่งเหิงจะมีแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ครับซึ่งตับจะไม่ค่อยชอบแอลกอฮอล์สักเท่าไหร่มันจะไปกระแทกให้ตับทำงานหนักขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเว้นไว้ก่อนสักเดือนถึง2เดือนแล้วค่อยกินโหย่งเหิงเอาเดือน2เดือนแรกให้กินเป็นโหย่งหมิงไปก่อนครับจะเหมาะสมมากครับสำหรับใครที่มีอาการที่เกี่ยวกับตับซึ่งเบาหวานก็เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ที่เกิดจากตับมีปัญหาเพราะฉะนั้นกินเจ้าตัวโหย่งหมิงก่อนครับสักเดือนถึง2เดือนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นโหย่งเหิงอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสมนั่นก็คือเบต้าร้อยขึ้นโชว์ภาพเลยครับเบต้าร้อยเนี่ยจะเหมาะสำหรับการบำรุงตับโดยเฉพาะเพราะมีอาร์ติโชกครับเพื่อนๆลองไป search หาข้อมูลดูได้นะครับว่าอาร์ติโชกเนี่ยเป็นสมุนไพรแถบยุโรปที่เขาเอาไว้รักษาโรคตับโดยเฉพาะถ้าตับแข็งแรงอาการเบาหวานก็จะดีขึ้นอันที่3คือไดอาบีพลัสครับไดอาบีพลัสเป็นวิตามินและเกลือแร่รวมจะช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลแล้วก็เพิ่มวิตามินเกลือแร่ให้กับเซลล์ต่างๆเพราะตอนนี้เนี่ยเซลล์ของเรากินแต่น้ำตาลไม่ยอมกินอาหารเหมือนเด็กที่กินแต่ขนมแต่ไม่ยอมกินข้าวเพราะฉะนั้นเราต้องบังคับให้เขากินข้าวให้ได้เซลล์ของเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นสามารถที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ลดภาวะการเป็นโรคแทรกซ้อนได้ดีเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับควรจะรับประทานควบคู่กันโอเคนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นเบาหวานแล้วมีเรื่องของระบบไขมันด้วยโอ้ยมีไขมันอยู่ในเส้นเลือดเพราะมีน้ำตาลสะสมเยอะผมแนะนำครับนี่ครับผมน้ำมันงาสกัดเย็นตาฮัสสันอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเสริมที่ดีมากที่สุดเลยนะครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานผมอยากจะแนะนำให้รับประทานแบบนี้ในช่วง 1-2 เดือนแรกแล้วอาการของเพื่อนก็จะดีขึ้นในช่วงแรกที่เรารับประทานเข้าไปนะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลเราสูงขึ้นสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมนะครับแต่น้ำตาลนี้มันเกิดจากน้ำตาลสะสม ถูกสกัดออกมาเพื่อขับออกน้ำตาลสะสมมันสะสมอยู่ในเซลล์ต่างๆครับพอเรารับประทานโหย่งเหิงโหย่งหมิงหรืออะไรเข้าไปเนี่ยเจ้าสมุนไพรเหล่านี้จะไปดึงน้ำตาลสะสมออกมาครับออกมาที่กระแสเลือดก็เลยทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงมากขึ้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะร่างกายกำลังขับออกตามระบบของร่างกายของเรานะครับเพื่อนๆอาจจะมีตึงๆหัวตุ๊บๆหัวมั่งถ้าเกิดว่ามีเรื่องของระบบความดันร่วมด้วยหรือไขมันในเลือดร่วมด้วยสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าภาวะกระทุ้งพิษซึ่งผมจะต้องดูเป็นรายเคสนะครับว่าเคสนี้มีพื้นฐานของโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างผมจะได้เดาได้ถูกครับว่าเพื่อนๆอาจจะเจอภาวะกระทุ้งพิษอะไรบ้างบางคนก็ไม่เจอนะแล้วแต่สุขภาพของแต่ละคนนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆจะกินอะไรเพิ่มเติมไปดูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ